สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คนเราเนี่ยนะ มันก็พูดกันไปต่างๆนานานะถึงเรื่องของมรณาความตาย ก็มีหลายคนนะครับนะที่เชื่อว่าพอตายปุ๊บเนี่ย นะมันยังไม่ไปเกิดนะมันกลายเป็น สิ่งที่เรียกว่าอะไรอ่ะ วิญญาณนะล่องรอยอยู่นะต้องรอเจ็ดวันบ้างนะรอสี่สิบเก้าวันบ้าง นะรอ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะนะซึ่งเขาเชื่อว่ามันเป็นวิถีหรือเป็นกฎระเบียบนะครับของชีวิตนะหลังความตาย นะที่ต้องรอเวลานะเพื่อจะไปเกิด นะจะไปเกิดในสวรรค์นะหรือลงนรกก็แล้วแต่เนี่ยนะต้องรอผ่านไปเจ็ดวันสี่สิบเก้าวันอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา เจริญสติภาวนา นะครับ เป็น นะเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นนะ มีสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเนี่ยนะ เราจะมองเห็น นะว่าจิตเราเนี่ยมันไม่เคยเหมือนเดิม จิตเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลาเลยนะเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวดับเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวดับอย่างผมพูดอยู่เนี่ยจิตก็เกิดจิตก็ดับ ทำไมถึงรู้ว่าจิตเกิดดับในขณะที่พูดเนี่ยนะจิตที่ประกอบด้วยสติมันก็รู้กายนะกายนี่ปากขยับมันก็เห็นถึงความเป็นไตรลักษณ์นะมันก็เกิดดับนะเดี๋ยวเห็นอิริยาบถเก่า นะดับไปอิริยาบถใหม่เกิดขึ้นเดี๋ยวอิริยาบถใหม่ดับอีกแล้วนะใหม่กว่าเกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นจิตมันก็จะเกิดดับนะไป พร้อมๆกับการรู้นะครับนะด้วยสตินะในกายเวทนาจิตธรรมนะแล้วก็ถ้าเรามีสตินะอยู่ในการรู้นะในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย มันก็จะมี ปัญญาไปอบรมจิตนะให้มันฉลาดนะเห็นถึงการเกิดดับนะและความเป็นไตรลักษณ์นั่นเองนะ ผมยังเล่าเล่าให้ฟังว่าจิตจริงๆอ่ะมันไม่เคยเหมือนเดิมเลยนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะจิตเก่าดับจิตใหม่เกิดจิตใหม่ดับนะจิตใหม่กว่าเกิดจิตใหม่กว่าดับจิตใหม่กว่าของใหม่กว่าเกิด มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะนี่คือความเป็นไตรลักษณ์นะของจิตนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่า ตายเสร็จ นะต้องรอก่อนนะเจ็ดวัน นะครับเอ่อ สี่สิบเก้าวันนะต้องไปรอพิพากษาอะไรก่อนเนี่ย มันไปแย้งกับในเรื่องของการเจริญสติภาวนานะการเจริญสติปัฏฐานสี่ เพราะตามที่บอกแล้วจิตมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเพราะฉะนั้นยามที่เราตายเนี่ย นะเขาเรียกว่ามันเกิดจุติจิต นะคำว่าตายในความหมายของมนุษย์เราก็หมายถึงว่าร่างกายอ่ะมันหมดสภาพนะ หัวใจหยุดเต้นนะอะไรต่างๆมันหยุดอ่ะพูดง่ายๆนะสมองสัญญาณสมองหยุด นะหัวใจหยุดเต้นนะ นี่คือทางการแพทย์นะเขาวัดกันแบบนี้นะก็เรียกว่าตาย แต่ไม่มีใครไปวัดจิตเอาเป็นว่านะตายในความหมายก็คือว่าไม่ฟื้นอะนะร่างกายนี้เขาต้องเอาไป เอาไปเผานะแน่นอนละนะมันความตายความหมายก็คือว่าร่างกายไม่สามารถฟื้นคืนนะมา ยืนเดินนั่งนอนมาพูดอะไรได้ละนะหมดสภาพเนี่ย เราพูดถึงว่าจิตสุดท้ายนะครับในภพชาติที่อยู่ในกายเนี่ยนะ ก็เรียกว่าขณะตายก็เรียกว่าจุติจิตนะก็คือจิต ที่ตายมันเกิดขึ้นคือจิตดวงสุดท้ายอ่ะ ขณะที่จิตนะยังอยู่ในกายเนี่ยนะ มันจิตสุดท้ายนะที่เรียกว่าจุติจิตเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับลงเนี่ย ถูกไหมมันตามหลักของกระบวนการทำงานของจิตเนี่ยมันจะมีจิต นะเกิดขึ้นทันที นะ มันจิตที่เกิดขึ้นทันทีเนี่ยนะเขาเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณจิต ก็คือจิตที่ถือการเกิดขึ้นใหม่ นะในภพชาติใหม่ เพราะว่าร่างกายมนุษย์มันแตกดับไปแล้วนี่นะ มันก็ถือเกิดขึ้นมาทันทีเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าตายเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องไปรอเนี่ยจริงๆแล้วไม่ถูกนะ ตายปุ๊บเนี่ยมันเกิดปั๊บเลยนะ เพราะว่าทันทีที่จุติจิตเนี่ยมันเกิดและดับลงนะปฏิสนธิวิญญาณจิตเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาทันทีแล้วนำไปสู่นะการได้อัตภาพใหม่ การเกิดในภพใหม่ทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นตายปุ๊บเนี่ยต้องเกิดปั๊บ นะถ้าเกิดใครเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วเข้าใจตรงนี้ นะก็จะ หมดสงสัยนะไม่มีคำถาม เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าอ้าวอย่างนั้นเนี่ยทำไมบางคนเนี่ยตายไปนะสามวันเจ็ดวันเนี่ยทำไมเราเห็นเขา นะว่ากลับมาเป็นผีบ้างเป็นอะไรบ้างไอ้นั่นน่ะคือเขา เกิดแล้วนะ คือทันทีที่จุติจิต นะเขาเกิดแล้วก็ดับลงในชาติปัจจุบันกายเขาแตกแล้วเนี่ย ปฏิสนธิวิญญาณจิตเกิดขึ้นแล้ว บางคนก็ไปเกิดเป็นผีไงที่เราว่าบางคนก็ไปเกิดเป็นเปรตเป็นผี เป็นอสุรกายก็มี นะหรือบางคนเนี่ยก็ไปเกิดเป็น เดรัจฉานเลยทันทีก็มีนะติดต่อไม่ได้ก็มี หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนนะภพไปเป็น ไปเป็นผีก่อน นะไปเป็นเปรตเป็นผีเนี่ย แต่ว่ามันมีระยะเวลาอยู่ช่วงหนึ่งนะแล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นนะแต่ว่าลักษณะของมันก็คือ จิตอะนะมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ นะไอ้คนที่เข้าใจผิดว่า ตายไปแล้วเนี่ยยังไม่ไปเกิดจริงๆเขาเกิดแล้วนะเขาไปเกิดเป็น ผีบ้างนะไปเกิดเป็นเปรตไปเป็นอสุรกายบ้างนะที่บางทีน่าเกลียดน่ากลัวอะไรพวกนี้นะ ก็คือเขาเขาย้ายภพไปละแต่ว่าภพนั้นจะอยู่นานไม่นานเนี่ยก็อีกประเด็นหนึ่งนะ มันก็อยู่ที่ บาปอกุศลที่เขาทำมาด้วยนะความยึดมั่นถือมั่นนะที่เขาเป็นอยู่ด้วยทำให้เขาอยู่ในภพนั้นนานนะเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นตายปุ๊บนี่เกิดปั๊บนะ ด้วยปฏิสนธิวิญญาณจิต ในหลักของปฏิจจสมุปบาท ถามว่ารู้ได้ยังไงนะเราก็ไปดูปฏิจจสมุปบาทนะ หลักการของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะถ้าเราเข้าใจนะ นะอวิชชาเป็นปัจจัยนะให้เกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณนะวิญญาณเป็นปัจจัยนะครับให้เกิดนามรูป นามรูปนะเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือความหมายของการถือเกิด นะมีอวิชชาเห็นไหมอวิชชาเนี่ยคือเหตุ มันสัตว์ใดก็แล้วแต่ที่ยังมีอวิชชาเหลือ นะยกเว้นพระอรหันต์ใช่ไหมพระอรหันต์ไม่มีอวิชชาละเพราะฉะนั้น พระอรหันต์เนี่ยเมื่อจุติจิตเนี่ยเกิดก็คือพระอรหันต์จะตายอ่ะนะจุติจิตเกิดและจุติจิตดับเนี่ยจะไม่มีปฏิสนธิวิญญาณจิตเกิดขึ้นนะพระอรหันต์นี้ไม่ถือเกิดในภพใดๆ นะก็เพราะว่าพระอรหันต์นี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วนะที่สิ้นอวิชชาเห็นไหม แต่นอกนั้นลงมาเนี่ยแม้แต่พระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบันรวมถึงปุถุชนทั้งหลายเนี่ย ที่ยังมีเชื้อวิชาอยู่เนี่ย ก็จะเป็นไปตามนะวงล้อปฏิจจสมุปบาทเนี่ยอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารพูดง่ายคือมันยังมีเชื้อไอ้เชื้อก็คือสิ่งที่มาเจือกับจิตที่เรียกว่าสังขารนี่แหละ อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณไอ้วิญญาณตัวนี้เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณจิต วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปไอ้วิญญาณตัวนี้แหละยังลงสู่การถือเกิด นะก็คือเป็น วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ ปัจจัย ให้เกิดนามรูปก็คือหมายถึงว่า ไอ้ตัวเชื้อเนี่ยนะนะทำให้เกิดอวิชชาปัจจัยให้เกิด สังขารสังขารปัจจัยให้เกิดวิญญาณนะวิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป การเกิดนามรูปเนี่ยคือตัววิญญาณเนี่ย นะมันก็ไปสร้าง นะเขาเรียกว่าอะไรนามรูปอะนะที่ยังมีความยึดติดถือมั่นด้วยอำนาจอวิชชาเนี่ยไอ้ความไม่รู้เนี่ย นะมันก็ไป รวมกันนะกับนามรูปนี่แหละแล้วก็ไปสร้างสลายตนะเนี่ย นะนามรูปมันเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะก็คือสร้างทางต่อ นะ ถ้าจิตนะครับมันยังมีเชื้อวิชาเนี่ยนะมันก็จะถือเกิดนะโดยการไปสร้าง เอ่อเรียกเข้าไปรวมกับนามรูปนะเข้าไปรวมกับนามรูปแล้วก็สร้างสลายตนะคือทางต่อทางต่อโลกที่เรียกว่าภพทั้งหลายเนี่ย มนุษย์เทวดานะ อบาย นะพวกสัตว์นรกเปรตผีอสุรกายเดรัจฉานเนี่ยมันก็ไปเข้าไปนะเรียกว่าสร้าง ทางต่อสลายตนะ สลายตนะนะเป็นปัจจัยนะให้เกิดผัสสะเห็นไหมถ้าเราไม่มีทางต่อเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะไปผัสสะ ตาก็ไม่มีทางกระทบรูปนะครับเสียงก็ไม่มีทางกระทบหู นะกลิ่นก็ไม่มีทางกระทบจมูก นะรสก็ไม่มีทางกระทบลิ้น นะครับ สิ่งภายนอกไม่มีทางกระทบกาย นะครับแล้วก็ ธรรมารมณ์ทั้งหลายก็ไม่มีทางกระทบใจนะเพราะมันไม่มีสลายตนะก็ไม่มีทางต่อ นะเพราะฉะนั้น เมื่อเกิดสลายตนะก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดผัสสะผัสสะก็ทำให้เกิดเวทนาเวทนาก็เกิด ความชอบ นะเป็นสุขอ่ะนะหรือว่าเกิดความชังไม่ชอบก็เป็นความดิ้นเป็นทุกข์ นะมันก็เกิดความยึดติดถือมั่นมันก็เลยกลายเป็นว่า เวทนานะเป็นปัจจัยนะให้เกิดตัณหาเห็นไหมก็จะเกิดความดิ้นรน นะอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเพราะมันยึดติดหลังจากที่มันผัสสะแล้วมันเกิดเวทนาสุขทุกข์ นะมันก็เกิดความยึดติดนะในกามตัณหาเพราะมันชอบในความสุขนะในกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แล้วก็เกิดความดิ้นรนอยากได้เห็นไหม ในตัณหาอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือความไม่ดิ้นหรือความดิ้นรนในความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็วิภวตัณหาก็คือความเกลียดความทุกข์ที่เจอ จิตมันก็เรียกว่าเข้าสู่นะสภาวะของ วงจรปฏิจจสมุปบาทนะสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งในหลังจากที่ได้ภพชาติละ มันคนเราเนี่ยตายปุ๊บมันเกิดปั๊บ ด้วยปฏิสนธิวิญญาณจิตนะเห็นไหมในวงล้อปฏิจจสมุปบาทเนี่ยอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิด สังขารนะก็คือการปรุงอ่ะ นะยังมีสิ่งผสมในจิตอยู่อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณเกิดวิญญาณก็คือเกิดการรู้ นะ รู้ขึ้นนะไหวขึ้นนะขึ้นมาเป็นปฏิสนธิวิญญาณจิตเนี่ย นะ วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ นะไอ้ไอ้ที วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดนามรูปนะก็คือไอ้ตัววิญญาณเนี่ยนะที่มันมีสิ่งปรุงแต่งเข้าไปเนี่ยแล้วทำให้มันไหวขึ้นมาเป็นปฏิสนธิวิญญาณจิตเนี่ยนะมันก็ไป เข้าร่วมกับนามรูปอ่ะไม่ว่าจะเป็นกายหยาบกายละเอียดอ่ะที่เราเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานหรือว่าเป็นสัตว์นรกเปรตผีอสุรกาย นะหรือว่าเป็นเทพเทวดาพรหมเนี่ยมันก็เข้าไปในนามรูปนามรูปก็เป็นปัจจัยเกิดสลายนะก็จะสร้างทางต่อ ทางต่อมนุษย์ทางต่อ สวรรค์ทางต่อพรหมโลกทางต่อ สัตว์นรกนะเปรตผีนะหรือว่าเดรัจฉานมันก็จะสร้างทางต่อ นะแล้วก็สลายตนะนี่แหละก็ นะเป็นช่องทางให้เกิดผัสสะเกิดการสัมผัสนะรูปเสียงกลิ่นรส นะ โผฏฐัพพะใช่ไหมแล้วก็ทำให้เกิดเวทนานะเกิดเป็นความรู้สึกสุข นะทุกข์นะหรือเฉยๆก็เกิดการยึดอยากได้นะเช่นได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่พอใจก็อยากได้ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็เรียกว่ากามตัณหา หรือความอยากได้ใน status อยากรวยอยากสวยอยากหล่ออยากเด่นอยากดัง ก็เกิดการยึดติดในความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือ ความดิ้นรนในความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากจน ไม่อยากขี้เล นะไม่อยาก เป็น nobody นะจิตก็ดิ้นรนนะไปใน วิภวตัณหาก็เรียกว่าถูกตัณหาครอบงำก็เกิดอุปทานก็คือความยึดมั่นถือมั่น นะ ก็นำมาสู่นะภพชาติชรามรณะโสกปริเทวะก็จะเกิดการวนของปฏิจจสมุปบาทครบรอบละ ก็เหมือนที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย นะพอเราตายจากชาติที่แล้วนะจุติจิตนะในชาติที่แล้วเนี่ย ดับปุ๊บปฏิสนธิวิญญาณจิตเนี่ยก็ถือนะกำเนิด นะเข้ามาในครรภ์มารดา เนี่ยที่เรามนุษย์เนี่ยเกิดในครรภ์มารดา ก็ถือปฏิสนธิวิญญาณจิตนะก็เมื่อเกิดปฏิสนธิวิญญาณจิตนะมันก็เกิดนามรูปมันเข้ามาผสมรวมในครรภ์มารดาเนี่ยนามรูปนามรูปก็ ทำให้เกิดสลายตนะนะพอเข้าสู่นามรูปก็คือครรภ์มารดามันก็สร้างสร้างทางต่อละ มีประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกายมีสมองเกิดขึ้นในการรับรู้อารมณ์ แล้วก็ พอมีสายตนะ นะก็จะเกิดผัสสะ ก็เป็นมนุษย์อย่างทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราตายจากมนุษย์เนี่ยกระบวนการนี้ก็ ทำอีก ทำอีกทำอีกตราบใดที่อวิชชายังมีอยู่ ตราบใดที่เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ นะเป็นเป็นพระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบันเป็นปุถุชนเนี่ยเกิดหมดเลย เพียงแต่ว่าเกิดสูงเกิดต่ำอย่างพระ อนาคามีเนี่ยนะก็เกิดในสุทธาวาสพรหมโลกแหละ นะ ส่วนพระสกิทาคามีก็เกิดในมนุษย์และเทวดาได้ นะส่วนพระโสดาบันก็เกิดเฉพาะมนุษย์และเทวดา ปิดกำเนิดอบายนรกแหละ ส่วนปุถุชนนี่ก็ มันก็ไปของมันเรื่อยนะไปได้หมดในอบายสี่ นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน นะกลับมาสู่มนุษย์ก็ได้จะไปสวรรค์ก็ได้ ก็มีความไม่แน่นอนเพราะว่าปุถุชนโดยทั่วไป ที่ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยก็ยังไม่ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานนั่นเองนะเราส่วนฟังนะเพราะฉะนั้น บางคนก็คิดว่าตายปุ๊บแล้วยังไม่ไปเกิดรอเจ็ดวันสี่สิบเก้าวันจริงๆแล้วมันตายปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดปั๊บนะ จุติจิต ดับลงปฏิสนธิวิญญาณจิตก็เกิดขึ้นก็ได้การเกิดใหม่ในภพชาติใหม่แต่ภพชาติใหม่อาจจะ ยืนยาวนานหรือสั้นเนี่ยนะบางทีบางคน นะตายปุ๊บนะไปเกิดในนรกนะระยะเวลาสั้นๆก็มีนะ นะตามคัมภีร์ก็มีผมจำชื่ออะไรไม่ได้แล้วนางอะไรไม่ทราบเนี่ยทำบุญกุศลเยอะแต่ว่าตอนตายเนี่ยจิตสุดท้ายไปคิดเรื่องไม่ดีไปลงนรกก่อนเจ็ดวันนะค่อยไปเกิดในสวรรค์อย่างเงี้ยเป็นต้นภพชาติมันมันสั้นได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ